สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อวันนี้ผมอยู่ที่ปักธงชัยนะครับ ปักธงชัย ปักธงชัยเอ่อเป็นอันนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรครับลุง
เขื่อนลำสำลาย
เขื่อนลำสำลาย เขื่อนลำสำลายแต่พอดีว่าเอ่อผมมาพักผ่อนนะครับ เรามาแคมปิ้งกันเนี่ยครับ แต่ว่ามาเจอคุณลุงคุณลุง เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณลุงเรื่องอะไรครับ เรื่องแพะวันนี้เย้ดีใจมากๆเลย คุณลุงสวัสดีครับผม
ครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับผม
ลุงลุงไพศาล
ลุงไพศาลเนาะครับเนาะ
ครับ
ลุงไพศาลเลี้ยงแพะมานานหรือยังครับเนี่ย
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีเลี้ยงแพะมาสิบกว่าปีอ่าอ่า และอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแพะ สายพันธุ์อะไรครับ
นี่พันธุ์ผสม
พันธุ์ผสม
ครับ
พันธุ์ผสม แสดงว่ามันจะต้องมีสายพันธุ์อื่นด้วยใช่ไหมครับ
อื่น มี สายพันธุ์อย่างดีกับสายพันธุ์บอก็มี
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันมีบออยู่สองตัวที่
อ๋อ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 ก็คือจะมีก็มีบอด้วย
ครับ
แล้วก็
ผสมพันธุ์
ที่ที่เยอะนี่ก็จะเป็นพันธุ์ผสมหน่อย
อ่า
อ๋อ เอ่อเป้าหมายของลุงนี่เลี้ยงนี่คือเราขายเนื้อหรือว่าเราขายเอาลักษณะแบบไหนครับ เรื่องการตลาดเนี่ย
ขายขายเนื้อแหละ
อ๋อ
พอพอออกมาตัวผู้มัน เป็นหนุ่มก็ขายเรียกโทรให้เขามาเอา
อ๋อเขารับหนึ่งโลนึงแพงไหมครับตอนนี้
ตอนนี้เหลือโลละแปดสิบ
อ๋อตอนนี้โลละแปดสิบใช่ไหมครับ
นะเมื่อก่อนร้อยกว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้โห
แพงอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ถูกนะถูก
ก็ อันนี้ก็ถือว่าถูกเนาะ
ถูกมาก
อืมถูกมากๆแต่ก็ แต่ข้อดีก็คือว่าหนึ่งถ้าที่สังเกตดูแล้วเนี่ยคือเหมือนเราให้เขากิน
ๆอะไรกินหมด
คือ อะไรเขากินได้หมด
ครับ
ต้นทุนคือคือไม่สูงงั้นเถอะ
ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเรื่องอาหาร
นอกจากซื้อยาฉีดนั่น
ซื้ออ๋อซื้อแต่ยาอ๋อยานี่เรามีมียาอะไรฉีดบ้างครับ
โอ้ยไม่รู้ชื่อหรอกลูกลูกมันคน
อ๋อ
ลูก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตาเป็นคนเลี้ยงเฉย
ตามีเป็นคนเลี้ยงแต่ไอเรื่องตัวยาเอย
ๆดูแลอะไรลูก
อะไรเงี้ยลูกจะเป็นคนดูแลอืมแต่ก็ฉีดอยู่ประมาณสักสอง ครั้งสองครั้งไหมครับปีหนึ่งหรือไง
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรเนี่ย
อ๋อปีละครั้ง
ยาพยาธิถ่ายพยาธิอะไรไม่รู้
ครั้ง อ๋ออ๋ออ๋อถ่ายพยาธิทุกปีอ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็ อาจจะมีวัคซีนรวมอะไรเนาะอันนั้นต้องต้องถามพอดีลูกไม่อยู่แต่ว่าถือว่าเรามาได้ขนาดนี้เรามาเห็นแพะได้เจอคุณลุงก็ดีใจแล้วแหละครับแล้วเอ่อ มันมีอาหารเสริมตัวอื่นอีกไหมครับ
มีอาหารเขาก็มีขาย แล้ว อาหารแบบที่วัวกินกับ
ก็ได้
เออพวกกากมันพวกอะไรมันก็เสริม
อ๋อพวกกากมันพวกข้าวโพดบดอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนอันนี้คือเป็นเหมือนอาหารเสริมเขา
อะไรนั่นแหละ ถ้าฝนตกออกมาไม่ได้ก็เอาอาหาร
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฝนตกมันไม่ออกหรอกมันมันกลัวน้ำกลัว
อ๋อคือแพะเนี่ยคือเขาจะกลัวน้ำมากๆโอ้
มันกล้าลงน้ำ
ไม่กล้าลงน้ำ อืม อันนี้คอกของคุณลุงเนี่ยอยู่ไกลไหมครับน่าจากตรงนี้
อยู่ติดกับ โครงการเขานี่แหละแค่
อ๋อติดโครงการนี้เลย
ครับ
อ๋อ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 
มีรั้วติดโครงการ
โอ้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 โอเคโอเคแล้วก็ แสดงว่าพูดง่ายๆว่าขายง่ายเอองั้นเถอะแต่ว่าตอนเนี้ยปีนี้ถือว่าราคาค่อนข้างตกลงหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ
ถูกขายง่าย
ถูก จากแต่ก่อนนี้ เมื่อสองสามปีที่ผ่านมานี่คงจะประมาณเท่าไหร่ที่ที่ว่า
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
โอ้ย ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบโลนึงโอ้ถือว่าแพงครับตอนนี้
ต่อโล แพงกว่าหมูอีก
เออแพงกว่าหมูอีกแต่ตอนนี้จะถูกกว่าถูกกว่านิดหน่อยนะครับก็ดีถือว่าดีนะครับถือว่ายังดีอยู่เพราะว่าหนึ่งเรื่องต้นทุนของอาหารอะไรต่างๆเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย
ลุง ลุงไม่ลงทุนเลย
เนาะครับเนาะ
ครับปล่อยตามธรรมชาติ
โอเคขอบคุณขอบคุณคุณลุงมากๆนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็สำหรับเพื่อนๆเกษตรกรท่านใดนะครับที่อยากจะคิดที่จะเลี้ยงแพะหรือว่ายังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาถามผมใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าการเลี้ยงแพะเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่เราสามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้อย่างสบายเลยนะครับเนาะนั่นเองครับมันก็สร้างครอบครัวสร้างอาชีพได้อย่างดีอ่ะโอเคงั้นผมขอบคุณคุณลุงมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับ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 
โอเคครับเพื่อนๆผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ